สวัสดีค่ะ
ได้ไหมถ่ายรูป
ฮะ
กอดคอเลยได้ไหม
เอาก็ต้องมี พี่แอมอยู่กลางเนาะ
วอ ให้เวลา
เอาไปเลย
สวยอยู่สวยอยู่
สร้างว่านับเลย
มามามา
ว่านับเลย
<laughs> สร้างมือสันสร้างมือสัน
ทีนี้มาเดี๋ยวถ่ายให้
สวยอยู่สวยอยู่ตรงนี้สวย
ไปไหมเจ๊แอมไปถ่ายไหม
หืม
ไปถ่ายรูปไปนะคุณนิ้นไป
ไม่เอา
คุณ
อาย
ไปถ่ายกับน้องไป
นิดวะ คุณนิดวะประกาศไทยของ
ไม่กล้าถ่ายด้วยเขาสวยเกิน
เดี๋ยวถ่ายเอฟเฟกต์ให้อยู่ไป
นี่สวย
กอดกันกอดข้อกอดข้อ แค่ขาเงาๆก็ทายยังไงวะ
เกิดออสนะ
โอเค
ใส่เอฟเฟกต์ให้เขาด้วย
เดี๋ยวเด้อโอเคโอเค
กลับมานี่ไม่ได้โดน ตรงนี้ก็สวย ว่าพี่มาแต่
ไม่ได้เจอน้องน้ำฝนนานแล้วบ้านอยู่ไกลๆกันนึง
บ้านพ่อกันตั้งแต่งาน อะไรเนี้ยงานของว่า
เบิ้ง วันที่12วันที่11มานอนบ้านได้เดี๋ยวพาไป หยุดยา
งานหน้าท้องเจ๊แอม
กันนอนข้างกันทั้งสองกันล่ะไอ้นอนกลาง
ไอ้นอนกลาง
เพราะได้ค่ารถ เออ พี่เหี่ยว ห้วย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  ถามจ้าถามจ้า ตำเหมือนบ่สนผู้ใดวะ ตำหมดไม่สนลูกใคร <laughs> สอนนายเตียน TikTok แน่ เตียนยังไง TikTok เอาจากเพลงเอาจากเพลงหนึ่ง
เอาเพลงอะไร
ฮะ
เอามาทางงานก่อน
พ่อแม่ในแบบเวียดนามไหม ยังไงเนี่ย
เดี๋ยว
อีหยัง
เอามันเต้นเวียดนามแหม
อ๋อ
เต้นเป็นปะ
เวียดนามน่ะ
เพลงหยังวะ
ถ้าฟังกับบ้านเคยเต้นอยู่
ฮะ
ฮะ
ไม่รู้บ้านเคยเต้นอยู่
ที่ว่าอีหยังก็เขาเฮ็ดอันที่ว่าเขาเต้นดังๆไหม อีหยัง
<laughs> เวียดนามแหม
เหมือนล้ำหน้าศพเลยอ่ะ เดี๋ยวพามาเต้นอยู่หน้า จับได้ไหมอ่ะ อุ้ยคือหูจักความแท้
แต่ความมันน้องมันสอนมาอย่างดีไหม เคยขี่มาตัวนี้
งาสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเด้ออีกจังหน่อยกันให้เข้าเมื่อยกัน
อืม
มามาเอามาเต้น
มาเต้นอยู่หน้าสร้าง
ท่าเต้นไปเลย
เอาเต้นเพลงนี้ไหม
ท่าไหน
เดี๋ยวทำเสร็จก่อน แล้วให้ท่าน
เออเต้นไทย
โอ๊ยมันตีพอดเอิญ
เขาไปตัดในเพลงไหนที่เรา
ยังอายอายแล้วหัวหลอน
เจอเจอเจอ
เอาแต่เธอเล่า
เออ
สร้างว่า สร้างว่าเฮ็ดหยัง
เอาแต่ท่าสั่งให้มึงนะ
เอาฟังเลย
ช้างช้างช้างโอเคช้างหรือเปล่า
เอาเดี๋ยว
กันเต้นหยัง
เราให้สร้างเต้นน้ำมันจะคือแต่อายแล้วบอกสร้างเต้นน้ำ
เออ โอเค
ตอนนี้บอกได้ไหม ตอนนี้บอกได้คือจะตอนหน่อยๆวะ
มันซูมลงบ่ได้ติเธอกล้องเธอมันคือนั่น
เอาเถอะ ฮะ
มันซูมลงบ่ได้บ่
เรียง
มันคือบ่ค่อยเห็นคน
แต่เดี๋ยวมีสองตัวจ้ะ
อันนั้นตัวลูกบ่
น้อง
ตอนนั้นนี่บอกทีนุขี้ไหมแม่นบ่ ตอนนั้นบอกทีนุขี้มันบอกจำไม่ได้อ๋อ ตอนนั้นเล่นได้
ตัวนั้นเล่นได้มันขี่เล่นอยู่ดิ
เขาเจ้าคือเลี้ยงดีแท้เบิ่งแหน่
กล้วย
อุดมสมบูรณ์คัก
คือมื้อหนึงต้องกิน10%น้ำหนักตัวมันบ่ สมมติ5 ตันก็ต้องกิน ลดไหม้
โอ
เหลียวบัง
มัน
เดี๋ยว
คือกินซ่าแท้หรือจั่งใด
อ๋อเขาก็กินไปเรื่อยๆ
อันเดไปแล้ว
เอารถเฮียติดไปบังรถเฮีย
ช้างก็จะไปดูบ่ โอ้ช้างอ้วนมากเลยอะ
รถแห่ติดลมครับจะเอาช้างไปดึง
ช้างกี่ปีเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็คือดึงไปเลยแม่นบ่ให้มันหูเลย
เออจะเอาช้างไปดึงรถแห่
โอ้
ตอนนี้รถแห่มงคลซาวติดลม
โอ้ติดลมซะนี่
เอาขึ้นแล้ว
โอ๊ย
เออ นึกว่าจะเอาช้างไปดึง
ขึ้นแล้ว